Good afternoon, students, boys and girls. How is the weather today? The weather today is raining. Today is Tuesday, the 21st of September 2021. We are learning Math Grade 3. The topic การหารตัวตั้งไม่เกิน 4 หลัก และตัวหาร 1 หลัก ค่ะ student คะ Today เราจะเรียนรู้ about การหารนะคะ เรามา vocabulary keyword กันก่อนนะคะ Number one, division, D I V I S I O N, division การหาร Number two, answer, A N S W E R, answer คำตอบ Number three, check answer, C H E C K A N S W E R, check answer ตรวจคำตอบค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้การ division การหารเรามารีวิวสูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 12 กันนะคะ โอเค let's go. สูตรคูณแม่ 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 สูตรคูณแม่ 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 สูตรคูณแม่ 4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 เป็น 40 41 เป็น 44 42 เป็น 48 สูตรคูณแม่ 5 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60 สูตรคูณแม่ 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72 สูตรคูณแม่ 7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 เป็น 70 71 เป็น 77 72 เป็น 84 สูตรคูณแม่ 8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 เป็น 80 81 เป็น 88 82 เป็น 96 สูตรคูณแม่ 9 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 เป็น 90 91 เป็น 99 92 เป็น 108 สูตรคูณแม่ 10 10 1 10 10 2 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 เป็น 100 10 11 เป็น 110 10 12 เป็น 120 สูตรคูณแม่ 11 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10 เป็น 110 11 11 เป็น 121 11 12 เป็น 132 สูตรคูณแม่ 12 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 108 12 10 เป็น 120 12 11 เป็น 132 12 12 เป็น 144 ค่ะ student คะ student ที่เข้ามาเรียนแชท Google Meet กับ Teacher นะคะ in the afternoon ก็ได้ท่องสูตรคูณนะคะ การฝึกท่องสูตรคูณเนี่ยจะทำให้ ช่วยในเรื่องการคูณและการหารด้วยค่ะ Student คะ Student open your book Math exercise Math Grade 3 the page numbers 92 นะคะ Today เราจะมาแสดงวิธีหาผลหารโดยวิธีหารยาวแล้วตรวจคำตอบกันค่ะ Student คะ Teacher จะทำเป็น example ให้ student 2 ข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ student ฝึกทำข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ โอเค let's go. Number one 563 division 8 จะได้เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ student คะ จากตรงที่ teacher แชร์ให้ดูตรงนี้นะคะเป็นการหารโดยวิธีหารยาวนะคะ ตัวตั้งคือ 563 ตัวหารคือ 8 เพราะฉะนั้นเครื่องหมายหารเราใส่เครื่องหมายหารยาวนะคะ อย่างที่ teacher แชร์ให้ดูนะคะนำ563 เป็นตัวอยู่ด้านในเครื่องหมายหารยาว และตัวหารอยู่ด้านนอกนะคะ student ดูทีละตัวนะคะ ดูทีละตัว 8 ไปหาร 5 ไม่ได้นะคะ เลื่อนไปอีกหลักหนึ่งที่หารไม่ได้เพราะว่า 5 มีค่าน้อยกว่า 8 นะคะ 8 1 ครั้งได้ 8 8 2 ครั้งได้ 16 8 3 ครั้งได้ 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 เพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งหมด 7 ครั้งนะคะนำ8ไปหาร 56 ได้ 7 7 8 7 56 ใส่เลข 7 ด้านบน และใส่ 56 ด้านล่างนะคะ 56 ลบด้วย 56 จะมีค่าเท่ากับ 0 ตัวที่ยังเหลืออยู่คือเลข 3 ดึงเลข 3 ลงมานะคะ 8 ยังหาร 3 ไม่ได้นะคะ เพราะว่า 3 มีค่าน้อยกว่า 8 8 ใส่เลข 0 ด้านบนนะคะ เป็นผลลัพธ์แล้วใส่ 8 ได้ 0 แล้วใส่ 0 นะคะนำ3มาลบออกซะ 0 นะคะ ก็จะเหลือ 3 เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้คือตอบ 70 เศษ 3 เพราะมีเศษไม่พอดีกัน วิธีการตรวจคำตอบนะคะ ให้เด็กๆนำผล ลัพธ์คือคำตอบนั่นแหละคือนำ70 มาคูณกับตัวหารคือเลข 8 และบวกด้วยตัวเศษนะคะ จะได้เท่ากับ 563 เพราะฉะนั้นคำตอบ 70 เศษ 3 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ student คะ the next number two number two จะเป็นการหารยาวที่ไม่มีเศษนะคะ ตัวตั้งคือ 372 division 4 จะได้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำเด็กๆใส่เครื่องหมายหารยาวก่อนนะคะ แล้วนำตัวตั้งไปใส่ไว้ด้านในคือ 372 นะคะ หารด้วยตัวหารคือเลข 4 4 หาร 3 ไม่ได้ เพราะว่า 3 น้อยกว่า 4 เลื่อนไปอีกหลักหนึ่ง 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 ได้ 9 ครั้งนะคะนำ36 มาใส่ด้านล่าง และนำ37 ลบด้วย 36 จะเหลือ 1 นะคะ เหลือ 1 แล้วยังมีตัวไหนที่จะดึงออกลงต่อไหม คือเลข 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น 12 4 มาหาร 12 4 1 4 4 2 8 4 3 12 ได้ 3 ครั้ง ใส่เลข 3 ด้านบนเป็นผลลัพธ์ 12 ลบ 12 ได้ 0 เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 93 93 วิธีการตรวจคำตอบนะคะ check answer นะคะนำคำตอบคือ 93 มา time กับ 4 นะคะ จะได้เท่ากับ 372 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเราคูณกันแล้วไม่ได้ 372 ก็เป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ ค่ะ student คะ เดี๋ยว teacher จะ send เป็นวิดีโอการอธิบายอีกครั้งหนึ่งให้กับ student นะคะ แล้ว student ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวใหม่ใน next time โอเค student คะ โอเค see you. Good afternoon, students, boys and girls. Today is Tuesday, the 21st of September 2021. We are learning Math Grade 3, the topic การแสดงวิธีหาร โดยวิธีหารยาวแล้วตรวจคำตอบ ค่ะ student คะ Today I จะมาอธิบายเพิ่มเติม about การหารนะคะ เป็น example ให้กับเด็กๆนะคะ ตัวตั้งคือ 563 division 8 นะคะ 563 หารด้วย 8 จะได้เท่ากับเท่าไหร่ 563 คือตัวตั้งหาร ตรงนี้เรียกว่าเครื่องหมายหารนะคะ ตรงเลข 8 คือตัวหาร เพราะฉะนั้นเรามาตั้งวิธีทำโดยวิธีหารยาว เครื่องหมายที่ teacher เขียนตรงนี้คือเครื่องหมายหารยาวนะคะ เด็กๆคะ เรานำตัวตั้งมาใส่ไว้ด้านใน 663 นะคะ division ด้วย 8 นะคะ มาดูทีละตัวทีละหลักดูด้านหน้านะคะ 8 หาร 5 ไม่ได้ เนื่องจาก 5 มีค่าน้อยกว่า 8 ถ้า 1 ครั้งได้ 8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 เพราะฉะนั้นจะได้ตรงนี้ 7 7 ครั้งนะคะ ต้องใส่ให้ตรงเลข 6 นะคะ เพราะเราใช้เป็น 56 8 7 56 เด็กๆใส่ 56 แล้วนำ56 กับหน้า 16 เนี่ย มาลบกันจะเหลือ 0 เหลือ 0 ตัวที่เราเป็นตัวตั้งยังไม่หมด เหลือเลขอะไรคะ เหลือเลข 3 เพราะฉะนั้นดึงเลข 3 ลงมานะคะนำ8มาหาร 0 กับ 3 0 กับ 3 มีค่า 3 0 อยู่หน้าไม่มีค่านะคะ 8 หาร 3 ไม่ได้ ใส่ 0 ด้านบนนะคะ ใส่ 0 นะคะ แล้วนำมาลบออกเหลือ 3 เพราะฉะนั้น 3 ตรงนี้จะเป็นตัวเศษคำตอบที่ได้นะคะ 563 หาร 8 จะได้เท่ากับ 70 ตรงนี้เราเรียกว่าคำตอบนะคะ ตรงที่เหลือเราเรียกว่าตัวเศษ 70 เศษ 3 นะคะ ได้ 70 เศษ 3 นะคะ เรามาตรวจคำตอบ วิธีการตรวจคำตอบคือให้นำคำตอบผลลัพธ์มาคูณกับตัวหารและบวกกับตัวเศษนะคะนำ70 มาคูณกับ 8 แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกด้วย 3 นะคะ เรามาดูซิว่าจะได้เท่ากับตัวตั้งไหม ถ้าได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบตรงนี้ถูก 8 คูณ 0 ได้ 0 8 คูณ 7 56 นำ560 มาบวก 3 ก็จะได้เป็น 563 เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ถูกต้อง เราถึงตรวจคำตอบนะคะ student คะ นี่เป็นวิธีการหารยาวนะคะ The next จะเป็นอีกข้อหนึ่ง number two นะคะ number two student ดูนะคะ number two ตัวตั้งคือ 372 division 4 นะคะ จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ เรามาตั้งกันเลยดีกว่านะคะนำ372 ตรงนี้เป็นเครื่องหมายหารยาวนะคะ เด็กๆ 372 372 372 ตัวหารใส่ด้านหน้านะคะ ใส่ด้านหน้า เรามาดูทีละหลัก 4 หาร 3 หารไม่ได้ เนื่องจาก 3 มีค่าน้อยกว่า 4 ถ้า 1 ครั้งก็จะได้ 4 นี่มันเกินนะคะ เพราะฉะนั้นเลื่อนมา 2 หลักนะคะ เป็น 37 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 9 ครั้ง 4 9 36 ใส่36 ตรงนี้นะคะ แล้วนำ2ตัวนี้มาลบกัน เด็กๆคะ เหลือ 1 ตรงนี้เหลือ 0 ไม่ต้องใส่นะคะ หมดหรือยังเอ่ย ยังไม่หมดดึงลงมา เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 12 นำ4มาหาร 12 นะคะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 ได้กี่ครั้งคะ ได้ 3 ครั้ง 4 3 12 นะคะ นำ12 กับ 12 มาลบกันนะคะ เป็น 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้จะคำตอบคือ 93 ไม่มีเศษนะคะ เราจะได้ว่า 372 division 4 is 93 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 93 เรามาตรวจคำตอบอย่างไร ตรวจคำตอบคือนำผลลัพธ์มาคูณกับตัวหาร และบวกตัวเศษ ตัวเศษไม่มี เพราะฉะนั้นเด็กๆนำ 93 คูณ 4 ไม่มีตัวบวก 4 คูณ 3 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 4 9 4 36 ทด 1 เป็น 37 372 ได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบนี้ถูกต้อง คำตอบนี้ถูกต้อง เพราะว่าตรงนี้คูณกันตรวจคำตอบแล้วได้เท่ากับคูณกันแล้วได้ 372 นะคะ เด็กๆ คะ ตรงนี้เป็นวิธีการหาผลหารโดยวิธีหารยาว ข้อนี้ไม่มีเศษนะคะ ข้อที่ 2 ไม่มีเศษ ส่วนข้อที่ 1 นั้นมีเศษนะคะ ก็จะทำลักษณะนี้ แล้วเด็กๆลองทำข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ teacher ทำให้ดูข้อที่ 1 และข้อที่ 2 เด็กๆลองทำต่อดูแล้ว send the teacher นะคะ แล้วเดี๋ยว tomorrow teacher จะมารีวิวให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเค see you goodbye.